และแล้วก็มาถึงตอนที่ สิบสี่ ไอ้เจ้าพระเอกกับซัตสึกิเนี่ยก็มาถึงบ้านแล้ว แล้วทั้งสองก็เข้ามาในบ้าน ซึ่งแบบว่าทางเข้าบ้านมันอยู่ด้านหลัง ด้านหน้ามันเอาไว้โซเฉยๆเข้าไม่ได้ พอเข้ามาแล้วเนี่ยก็เจอกับหญิงสาวคนนี้ที่บอกว่าเฮ้ยนี่มันทางเข้าของพนักงานนะทำไมถึงเข้ามาทางนี้ล่ะ ซึ่งเธอก็จำไม่ได้ พอเธอจำได้แล้วอ๋อซัตสึกิดีต้อนรับกลับบ้านนะโอ้โหหกเดือนมานี้สวยมากเลย แล้วผู้ชายคนนั้นคือใครล่ะ พอได้ยินคำว่านาโอะเท่านั้นแหละเธอเข้าไปจับมือทันทีสวัสดีซันซื่อคุซาคาเบะยินดีที่ได้รู้จักนะไอ้เจ้าเอกก็งงแหละฮะกูโด่งดังขนาดนั้นเลยเหรอและแล้วไอ้เจ้าเอกก็มานั่งพักในห้อง บอกเลยแม่สาวรับใช้คนนี้ก็บอกว่าอ๋อทั้งสองเป็นคู่รักกันสินะ ได้ยินมาว่าทั้งสองเคยเจอกันเมื่อสมัยเด็กๆ แล้วก็อยู่ห่างไกลกันตั้งหกปีโอ้ช่างโรแมนติกอะไรขนาดนี้ไอ้เจ้าเอกก็พยายามแก้ตัวเฮ้ยไม่ใช่นะ พวกเราเป็นแค่เพื่อนกันเฉยๆหลังจากนั้นคุณซัตสึกิก็มาบอกว่าเราต้องไปเจอกับคุณพ่อกับคุณแม่ก่อนนะ แล้วเธอก็ฝากให้เจ้าเอกอยู่กับแม่สาวคนไซคนนี้ไปก่อน และแม่สาวคนไซก็เล่าให้ฟังว่าซัตสึกินั้นปฏิเสธการเป็นโอคามิของเรียวกังต่อจากคุณย่า มันก็เหมือนกับผู้สืบทอดร่างทรงอะไรสักอย่าง แบบนี้เลย ก็คือคุณย่าของเธอนั้นได้เสียไปแล้ว แล้วทุกคนนั้นก็ฝึกให้เธอเพื่อที่จะให้เธอนั้นเป็นคนสืบทอด เมื่อเธอถูกบังคับเช่นนั้น เธอก็หนีไปโตเกียวทันที สาเหตุที่เธอไม่อยากเป็นเนี่ยก็ไม่มีใครรู้ บางทีมันอาจจะเกี่ยวกับเรื่องที่พวกเขาไม่ใช่พ่อแม่แท้ๆกันก็ได้เฮ้อ ไม่ใช่พ่อแม่แท้ๆงั้นเหรอ เจ้าพระเอกถึงกับตกใจเลย โอ้โหซัตสึกิถูกเก็บมาเลี้ยงงั้นเหรอ พอมันรู้แล้วเนี่ยมันก็สับสนเลยนะ เมื่อหกปีก่อน เธอก็อยู่กับครอบครัว แล้วทีนี้ถูกเก็บมาเลี้ยง แล้วครอบครัวที่แท้จริงของเธอล่ะ อยู่ที่ไหน ตัดมายังบ้านไอ้เจ้าพระเอก เหมือนว่าคุณป้านั้นจะคุยกับใครก็ไม่รู้ รู้สึกได้ว่าจะเป็นบ้านของซัตสึกิ สรุปเลยไอ้เจ้าพระเอกก็จะค้างคืนที่นั่น และแล้วก็ตัดมาที่อาหารค่ำไอ้เจ้าพระเอกกับซัตสึกิก็ทานอาหารด้วยกัน ในเมื่อมันรู้ทั้งหมดแล้วเนี่ยมันก็ถามเลยทำไมถึงไม่บอกฉันล่ะ หลังจากนั้นแม่สาวคนไซเนี่ยเธอก็ผสมน้ำกระท่อม <laughs> สองแก้วเลย นี่คือสูตรลับของหมู่บ้านของเรา เครื่องดื่มสูตรพิเศษ พอมันดื่มแล้วโคตรอร่อยโคตรอร่อยเลย เรียบร้อยแม่งหลับน้ำค่ำจริงๆ <laughs> เฮ้ยอยู่ญี่ปุ่นเนี่ยเขามีด้วยเหรอ หลับปุ๋ยเลย ตัดมายังบ้านไอ้เจ้าพระเอกน้องสาวกับคุณป้าเนี่ยก็นอนด้วยกันไอ้เหี้ยตัวเท่ากันเลย <laughs> ตัวเท่ากันเลย ก็คือเป็นครั้งแรกที่น้องสาวได้มานอนกับคุณป้า แล้วภาพก็ตัดไปที่ในอดีตที่คุณซัตสึกินั้นทำลายสวน น้องสาวเนี่ยก็วิ่งตามมาเลย แล้วก็ได้เจอกับผู้ชายคนนั้น บทสนทนาก็จะพูดว่าฉันมารับแล้วนะซัตสึกิก็งงเลยนะทำไมล่ะ และตั้งแต่นี้เป็นต้นไปฉันคืออะไรสักอย่างนี่แหละ น้องสาวเจ้าพระเอกก็ยืนดู มันก็เป็นความคิดของน้องสาวที่นึกถึงในอดีตตัดมายังบ้านของซัตสึกิ แล้วนี่ก็คือใครวะหรือว่าคุณพ่อวะ ซึ่งเขาก็มีชื่อว่านาโอซุมิ พอได้ยินว่าซัตสึกิกลับมาเนี่ยเขาก็มาทันที พอรุ่งเช้าโอ้ โหเดี๋ยวนะเจ้าเอกมึงจะทำแบบนี้ไม่ได้ อ๋ออะไรวะเนี่ยทำไมถึงนุ่มขนาดนี้พอรู้สึกตัวได้แล้วเนี่ยมันก็ตกใจเลยอ๋อทำไมเนี่ยทำไมฉันถึงมาแก้ผ้าอยู่ด้วยกันกับเธอล่ะก็ดีนะที่เธอนั้นยังไม่ตื่นไอ้เจ้าพระเอกมันก็จำอะไรไม่ได้นะพอกินข้าวเสร็จแล้วก็จำอะไรไม่ได้เลยมันเนี่ยก็ <laughs> ชิบหายแล้วเป็นแบบนี้ไม่ไหวแน่กูต้องออกไปเดี๋ยวนี้มันก็วิ่งออกไปคุณซัตสึกิก็นอนอยู่เฮียเธอไม่หลับ <laughs> ไอ้เธอไม่หลับเว้ยเธอแกล้งหลับเฉยๆ โอ้ยโคตรเด็ดเลย ไอ้เหี้ยอย่างเด็ดเลยฉันไม่ใช่แฟนของนายสักหน่อยอิตาบ้าเอ้ยไอ้เจ้าพระเอกเนี่ยมันก็ออกมาข้างนอกแล้วมันก็เดินมาเรื่อยๆแล้วก็ต้องเจอกับป้ายทาจิบานะที่นี่สินะคือที่ครอบครัวซัตสึกิอยู่พอเดินมาเรื่อยๆแล้วเนี่ยก็ต้องเจอกับสวนเธอปลูกสวนด้วยฮะปลูกสวนปลูกผักแล้วก็ได้เจอกับพ่อหนุ่มคนนี้ของสองเจอหน้ากันเลยอ้าวไอ้บ้านี่ขโมยโจรขโมยผักนี่นะพ่อหนุ่มคนนี้ก็เอามะเขือเทศยัดปากมาทันทีเฮ้ยกูอยู่ที่นี่เว้ยนี่บ้านกูแกนั่นแหละเป็นใครพอได้รู้ว่าไอ้เจ้าเพกคือเพื่อนสนิทเนี่ยชื่อว่าวาตาริมันก็ถึงกับอึ้งเลยอ๋อหรือว่าวาตาริงั้นเหรอนาโอที่ซัตสึกิล่ำลือมันได้ก็ดีใจใหญ่เลยเอองั้นพวกเรามาสนิทกันเถอะพวกเรามาสนิทกันเถอะใช่ไหมนาโอคุงรุ่นแรกฮะแปลว่าเฮียอะไรวะเนี่ยแล้วเจ้าเพกนั้นก็มาทานข้าวเที่ยงในระหว่างนั้นแม่สาวคนไซก็บอกว่าเย็นวันนี้ซัตสึกิจะคุยตกลงกับครอบครัวเธอไม่รู้ว่าตกลงเรื่องอะไรแต่เจ้าเพกมันก็ถามว่ามันมีผู้ชายแปลกๆหัวเหลืองใส่เสื้อฮาวายมันคือใครซึ่งเขานั้นก็เป็นพี่ของซัตสึกิพี่ชายแต่ไม่ใช่สายเลือดเดียวกันหลังจากนั้นภาพก็ตัดมาที่ซัตสึกิแต่งตัวมาให้ไอ้เจ้าพระเอกดูลุกคุณหนูซะด้วยแต่คุณซัตสึกิไม่สบอารมณ์เป็นอย่างมากแล้วก็ไม่ชอบด้วยหลังจากนั้นทั้งสองก็มาที่ศาลเจ้ามันก็พยายามชวนเธอไปเดินเล่นแต่เธอก็ไม่ไปแล้วก็ไม่เคารพศาลเจ้าด้วยคือเธอไม่ชอบแต่มันก็ไม่สนแล้วมันก็มาขอพรเลยขอพรให้ซัตสึกิอารมณ์ดีขึ้นด้วยขอให้เรื่องทุกสิ่งทุกอย่างที่เธอคุยกับครอบครัวให้ดีขึ้นด้วยเถิดแล้วก็ขอให้ไม่ต้องพบเจอเรื่องลำบากใดๆขอให้พบกับความสุขแต่ว่าเวลามันขอเนี่ยมันพูดออกมาเลยได้ยินหมดแล้วมึงดูหน้าซัตสึกิสิ พูดอะไรนะ อ๋อเธอโดนไปแล้วดอกนี้ damage รุนแรงติดคิดข้อหลังจากนั้นทั้งสองก็มาทานอุด้งด้วยกันแล้วก็ไปเดินเล่นซื้อตุ๊กตาในระหว่างนั้นซัตสึกิก็บอกว่าฉันจะไปห้องน้ำรออยู่ที่นี่นะในระหว่างที่มันยืนรอเนี่ยแม่สาวคนไซคนนั้นก็เรียกมันทันทีเลยอืมโอ้เด็ดไม่เบาเลย ไอ้เหี้ยอย่างสวยเลยวันนี้เนี่ยโอ้สวยจัดซึ่งเธอนั้นก็ลาพักแล้วก็มาเรียนภาษาจีนภาษาอังกฤษด้วยแล้วมันก็บอกว่าสอบนะเธอเนี่ยถึงกับตกใจแล้วก็เขินด้วยเออทำไมกันล่ะแต่มันก็บอกว่าสอบงานสอบงานของเธอไม่ใช่ว่าสอบคนหรอกแล้วเธอก็ถามว่าเป็นยังไงเดทกับซัตสึกิมีอะไรเป็นพิเศษไหมมันก็บอกเลยว่าพวกเราไม่ได้คบกันหรอกนะพวกเราแค่เป็นเพื่อนกันและผมก็มีแฟนแล้วหลังจากนั้นซัตสึกิก็กลับมาพอดีแม่สาวคนนี้ก็โบกมือลาทันทีเลยขอให้เที่ยวสนุกนะไอ้เหี้ยเธอโบกมือแปลกๆว่ะ <laughs> โคตรแปลกเลย แล้วมันก็เล่าให้ซัตสึกิฟังว่าเรื่องที่คุยกันกับเธอเมื่อตะกี้ก็คือคุยเรื่องไม่ได้คบกันพอมานั่งคุยกันแล้วเนี่ยสรุปเลยเธอไม่อยากไปคุยกับครอบครัวไม่อยากเป็นโอคามิไอ้เจ้าเพลงมันก็บอกไปว่างั้นเธอก็บอกสิ่งที่เธออยากทำสิบอกไปเลยแต่เธอก็บอกว่ามันไม่ใช่หรอกนะพวกเขาไม่เคยต้องการฉันเลยแล้วมันก็ดีกว่าที่ฉันออกไปจากบ้านหลังนี้ฉันน่ะไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็มักจะเป็นปัญหาให้กับคนอื่นๆอยู่ไปก็เกะกะเปล่าๆไอ้เจ้าพระเอกมันก็เศร้าเลยนะนึกถึงอดีตตัวเองเลยที่ญาติๆแต่ละคนนั้นบอกว่ามันนั้นเป็นตัวปัญหาแล้วคุณซัตสึกิก็ขอโทษมันเลยที่ลากมันนั้นเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องไม่เป็นเรื่องแบบนี้แล้วมันก็บอกว่าไม่ใช่หรอกที่เธอพาฉันมาที่นี่ก็เพราะว่าเธอต้องการบางอย่างจากฉันเธออยากให้ฉันช่วยใช่ไหมล่ะเธอก็อืมไม่ใช่นะ ตอนแรกเธอก็คิดอยากจะปั่นหัวแม่สาวผมสั้นเฉยๆแต่ถ้าหากนายยังตื้อฉันอยู่แบบนี้มันก็อาจารย์เพลงเนี่ยมันก็พูดขึ้นมาเลยถ้าเธออยากให้ฉันช่วยก็ได้นะจะให้ฉันแกล้งเป็นแฟนเธอต่อไปก็ได้อย่างน้อยถ้าตกลงกับครอบครัวไม่ได้เนี่ยมันก็พอจะทำให้เธอนั้นกลับไปที่โตเกียวได้ใช่ไหมแล้วมันก็ลากแขนเธอเลยจับแขนเธอดึงเข้ามาเดี๋ยวฉันจะช่วยเธอเองตราบใดที่ยังมีชีวิตอยู่เวลาก็ไม่เคยหยุดรอเราหรอกนะเราต้องสร้างอนาคตขึ้นมาสำหรับเธอกับฉันแล้วมันยิ่งใหญ่แล้วเธอก็ยิ้มออกมาเฮียควงสองเนี่ย <laughs> ได้ผมสั้นกับผมยาวตัดมายังในบ้านไอ้เจ้าเอกมันก็ประกาศตัวเลยว่ามันนั้นคือเพื่อนร่วมห้องของซัตสึกิกำลังคบหากันอยู่เฮี้ยกว่าที่คิด <laughs> มึงดูหน้าพ่อกับแม่สิโคตรเหี้ยเลยกูคงไม่โดนจับฝังทั้งเป็นใช่ไหมเนี่ย <laughs> แต่ว่าคุณพ่อคุณแม่ก็ขอโทษทันทีขอโทษนะที่ทำให้เธออุตส่าห์ทอมาจากโตเกียวแบบนี้เอาเป็นว่าคุณพ่อคุณแม่ก็ดีดีมากเลยละอาจารย์เอกมาถึงกับอึ้งเลยทุกคนเนี่ยเอาใจใส่ซัตสึกิมากเลยละคือพวกเขานั้นอยากให้ซัตสึกิกลับมาที่บ้านเร็วที่สุดก็คือทุกวันนี้เนี่ยสถานที่แห่งนี้ก็เป็นสถานที่ที่โด่งดังแต่ตอนรับคุณซัตสึกิเข้ามาบ้านใหม่ๆที่นี่ก็อยู่ในสภาพแทบจะไปไม่รอดก็เลยต้องทำงานจนหัวปักหัวปั๊มแล้วก็ไม่มีเวลาดูแลเธอเลยแต่ในตอนนี้สภาพมันดีขึ้นแล้วพวกเขาก็เลยอยากใช้เวลากับครอบครัวให้มากที่สุดก็คือทดแทนเวลาที่เสียไปในตอนนั้นซึ่งซัตสึกิเนี่ยก็คิดลบสุดๆเลย <laughs> คุณพ่อกับคุณแม่ไม่ใช่แบบนั้นนะตีความผิดแล้วลูกทุกคนก็คุยกันตามปกติซึ่งไอ้เจ้าหัวเหลืองกับแม่สาวคนรับใช้หรือพนักงานต้อนรับเนี่ยก็มาฟังด้วยแล้วมันก็ถามเลยทั้งที่สถานการณ์แย่ขนาดนั้นทำไมถึงรับเธอเข้ามาเลี้ยงล่ะคุณพ่อก็บอกเลยว่าช่วงนั้นครอบครัวซัตสึกิแย่แย่กว่าพวกเราอีกเมื่อพวกเขาลำบากแล้วเนี่ยพวกเขาก็มาพึ่งพาเราแล้วก็ขอให้ดูแลซัตสึกิด้วยแต่ว่าคุณพ่อคุณแม่ก็โล่งอกเพราะว่ามีไอ้เจ้าเป็นแฟนหรือเป็นเพื่อนเพราะว่าซัตสึกิไม่มีเพื่อนไม่มีเหี้ยอะไรสักอย่างกับเขาเลยแล้วคุณแม่ก็เข้าประเด็นทันทีที่เขียนจดหมายถึงคุณซัตสึกิก็คือให้ซัตสึกินั้นแต่งงานกับนาโอซุมิแล้วรับช่วงต่อเรียวกังก็คือร้านแห่งนี้ที่คุณแม่อยู่มันก็อ๋อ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  ไม่นะไอ้พวกเหี้ยจะแต่งงานกันงั้นเหรอมันก็ต่อว่าใหญ่เลยเฮ้ยทำไมถึงไม่คิดถึงความรู้สึกซัตสึกิบ้างล่ะส่งจดหมายรอบหกเดือนก็คือจดหมายสิ่งนี้นั่นเหรอแล้วคุณซัตสึกิก็พูดเยอะแยะเลยความหมายก็คือเพราะเธอนั้นถูกรับมาเลี้ยงดูก็เลยไม่มีสิทธิ์พูดอะไรในระหว่างนั้นไอ้หัวเหลืองก็เดินเข้ามาเลยผมไม่เอาด้วยเด็ดขาดผมจะไม่แต่งกับน้องสาวผมแน่นอนแล้วมันก็ไม่อยากจะรับช่วงต่อจากธุรกิจของพ่อแม่ด้วยคุณพ่อกับคุณแม่ก็ขอโทษเลย <laughs> เฮียบังคับเกินไอ้เจ้าพระเอกกับไอ้หัวเหลืองก็ถามเลยแล้วจะเอายังไงล่ะซัตสึกิซึ่งทั้งสองก็พูดพร้อมกันเลยนะเฮ้ยนายเนี่ยใจตรงกันสมัดเลยแล้วซัตสึกิก็บอกว่าขอใช้เวลาคิดได้ไหมแล้วเรื่องที่อยากจะขอก็คืออยากไปอยู่โตเกียวอีกหน่อยไอ้เจ้าพระเอกกับไอ้หัวเหลืองก็ยิ้มเลย <laughs> คือมีความคิดเป็นของตัวเองแล้วแล้วทั้งสองก็มาคุยกันทั้งสองเนี่ยก็ไว้ใจไอ้เจ้าพระเอกมากเลยละตัดมายังช่วงบ่ายแม่สาวพนักงานต้อนรับก็บอกว่าเฮ้อแบบนี้นาโอก็ไม่ต้องแสดงอีกต่อไปแล้วสินะบอกเลยซัตสึกิ มึ <laughs> งรู้ตั้งแต่ตอนไหนเนี่ยซึ่งในอดีตเนี่ยตอนที่เธอมาอยู่กับบ้านหลังนี้ใหม่ๆไอ้เจ้าหัวเหลืองมันก็พยายามทำตัวเป็นไอ้เจ้าพระเอกเลยนะซึ่งคือวาตาริไม่ว่ามันจะแสดงยังไงก็ไม่เหมือนไอ้เจ้าพระเอกเลยสักนิดหลังจากนั้นก็มาสอนซัตสึกิเรียนการซกต่อยซัตสึกิก็ทำด้วยแล้วหลังจากนั้นทั้งสองก็มาคุยกันก็คือมันนั้นจะไปเรียนต่างประเทศเพราะว่ามันรู้สึกหวั่นไหวก็เลยอยากจะออกไปจากที่นี่สักสักพักตอนนี้เธอก็อายุสิบหกแล้วใช้ชีวิตอย่างเป็นอิสระอย่างสั้นซะอย่าลืมล่ะหกปีก่อนเนี่ยไอพี่ชายมันก็พยายามเป็นไอ้เจ้าพระเอกเพื่อพยุงจิตใจเธอและแม่สาวพนักงานก็บอกว่าถ้าจะไปโตเกียวเนี่ยก็แวะกลับมาบ้านด้วยนะทุกคนยินดีต้อนรับการกลับมาของเธอหลังจากนั้นทั้งสามก็มาล่ำลากันในระหว่างล่ำลาเนี่ยไอพี่ชายมันก็เข้าไปบอกว่านี่รักข้างเดียวมันเหนื่อยนะถ้าไม่ไหวเนี่ยก็กลับบ้านได้จะให้ระบายเต็มที่เลยเธอเนี่ยก็บอกเลยไม่ใช่หรอกนะรักข้างเดียวบ้าอะไรไอ้เจ้านาโอมันมีคนที่ชอบอยู่แล้วมันก็บอกเลยจะบ้าหรือเปล่าถึงจะมีแฟนก็ไม่ใช่ว่าจะรักไม่ได้ก็เพราะว่าเธอนั้นยังชอบนาโอคุงอยู่ใช่ไหมล่ะเธอน่ะชอบเขามากๆโคตรชอบเลยตลอดหกปีที่ผ่านมาเธอไม่เปลี่ยนไปมันก็บ่นเลยนะอ๋อหกปีแล้วเธอยังไม่เปลี่ยนไปเลยแล้วก็ไม่รู้เรื่องความรักคงเป็นเพราะแม่ของเธอสินะอ๋อในอดีตก็คือไอ้เจ้าพี่ชายนี่แหละมารับเธอมันก็สงสัยเลยที่เธออยากกลับไปโตเกียวเนี่ยน่าจะมีบางสิ่งบางอย่างที่เธออยากทำรวมถึงไอ้เจ้านาโอด้วยในระหว่างนั้นมันก็จูงแขนเธอเลยไปกันเถอะซัตสึกิเธอเนี่ยก็เอามือออกทันทีอย่ามาจับฉันนะไม่นะเรารักนาโอคุงงั้นเหรอแล้วก็ตัดจบไปแล้วตอนที่สิบสี่ผมจะบอกให้รู้นะมันมันมียี่สิบสี่ตอน